ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่ๆมากเกินไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กดเลยครับ กดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongMaDu ค่ะ อี พี นี้จะเป็นอีก อี พี หนึ่งที่เราจะพาทุกคนขับรถจากกรุงเทพมากางเต็นท์กันใกล้ๆกรุงค่ะ จุดหมายของเราในวันนี้เราจะไปที่จังหวัดสระบุรีกันที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ ซึ่งเป็นอุทยานเหมือนกันค่ะ เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง ถนนหนทางดีมากๆค่ะ ก็ดูแล้วอากาศสดใสมา สองสาม วัน ก็เลยคิดถึงการกางเต็นท์ขึ้นมา ก็เลยขับรถออกมาเลยค่ะ วันนี้เราเดินทางออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่ช่วงเช้าๆค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆ เป็นวันเสาร์ก็เป็นเสาร์ที่รถค่อนข้างเยอะค่ะ สงสัยคนกรุงก็หนีออกจากกรุงเทพไปเที่ยวรอบๆเหมือนกับเราสำหรับสภาพอากาศวันนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงกลางฤดูฝนเดือนมิถุนายนค่ะ อากาศวันนี้สดใสค่ะ ดูแล้วยังไม่มีเมฆฝนให้เราเห็น อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาค่ะ ดูแล้วที่ลานกางเต็นท์น่าจะบรรยากาศดีค่ะ เราจะไปถึงลานกางเต็นท์ก็เป็นช่วงหลังเที่ยงค่ะ น่าจะบ่ายนิดๆ เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันหน้างานว่าจะกางได้เลยไหม หรือว่าถ้ายังร้อนอยู่ก็คงต้องแอบหาที่นั่งรอเวลาเพื่อให้แดดร่มลมตกค่ะ สำหรับลานของเราที่เราจะไปกางวันนี้ก็คือลานนับดาวค่ะ ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย เราติดต่อกับอุทยานเข้าไปก่อนน่าจะเดินทางออกมา เขาแจ้งว่าสามารถ walk in เข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องจอง ก็เลยมาเร็วนิดนึง เพราะว่าเรามาเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ กลัวว่าลานจะเต็มเหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่หาข้อมูลมาลานนับดาวเป็นลานที่ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แล้วก็หมดในบริเวณน้ำตกก็มีอยู่ลานเดียว ก็เลยรีบไปจับจองพื้นที่นิดนึง เดี๋ยวอดกางค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นลานที่น่าสนใจด้วยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบ เพราะว่าอยู่ในบริเวณน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำกำลังเยอะด้วยน่าจะได้เล่นน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะสำหรับการเตรียมตัวมากางเต็นท์ในครั้งนี้ค่ะ สามารถมาแบบปัจจุบันทันด่วนได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอาหารสดมาเลยค่ะ เพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ย ทางอุทยานไม่อนุญาตให้ทำอาหารเลย ทำได้แค่ต้มน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟหรือชา หรือว่าต้มมาม่า แค่นั้นค่ะ อาหารอื่นๆไม่อนุญาตให้ทำเด็ดขาดค่ะ เราก็เลยมาแบบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ ก็คงจะต้องมาฝากท้องไว้กับร้านอาหารร้านค้าในบริเวณอุทยานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าที่อุทยานเนี่ยจะมีอะไรให้เราฝากท้องบ้างสำหรับเย็นวันนี้ค่ะ และเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาด้านในเนี่ยด้านหน้าเขาจะมีป้อมก่อนนะคะ ให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมยานพาหนะ แล้วเราสามารถขับตรงเข้ามาได้เลยค่ะ พี่เจ้าหน้าที่อุทยานด้านหน้าแนะนำสำหรับลูกค้าที่กางเต็นท์เนี่ยขับตรงเข้ามาที่ลานนับดาวค่ะ จอดรถไว้ด้านหน้าลานกางเต็นท์ ก่อนจะกางเต็นท์เรามาที่นี่ก่อนค่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อมาจ่ายค่าธรรมเนียมการกางเต็นท์ตรงนี้เลยค่ะ พร้อมทั้งสแตมป์ตราอุทยานในพาสปอร์ตอุทยานค่ะ ได้มาแล้วสำหรับตราอุทยานนะอุทยานแห่งชาติ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนค่ะ เพราะว่าท้องฟ้าเริ่มไม่เป็นใจละ เริ่มมีครึ้มๆนิดนึง กลัวว่าถ้ารอเวลาเนี่ยฝนจะตกก่อนกางเต็นท์ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันค่ะ ติดต่ออุทยานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาขนของลงไปกางเต็นท์กันค่ะ ได้พื้นที่ปักเสาแล้วไป ตอนนี้บุ้งกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่กางโต๊ะกับเก้าอี้แล้วก็จัดของเข้าเต็นท์ก็เสร็จพร้อมพักค่ะ สำหรับลานที่นี่ลานนับดาวนะคะ ที่อุทยานเขาเตรียมเป็นโต๊ะอย่างนี้ค่ะ ไว้ให้เรานั่งทานข้าวนั่งเล่นด้วยค่ะ ก็เลยได้นั่งเล่นก่อนจะกางโต๊ะค่ะ เดี๋ยวยังไงขอขนของเข้าเต็นท์และกางโต๊ะเก้าอี้เรียบร้อย พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวบุ้งพารีวิวลานรอบๆค่ะ จัดเต็นท์กางเก้าอี้โต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ พักหายเหนื่อยแล้ว ไป เดี๋ยวบุ้งพาไปดูลานกัน นี่คือบริเวณที่เรากางเต็นท์ค่ะ เต็นท์เราอยู่นี่ ตรงนี้คือลานนับดาวค่ะ ลานกางเต็นท์หนึ่งเดียวของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้เด็กๆพักผ่อนกันอยู่ในเต็นท์ค่ะ เราเลือกชัยภูมิใกล้ห้องน้ำอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนค่ะ เดินนิดเดียวก็ถึงค่ะ ห่างจากที่บุ้งกางเต็นท์ไว้สัก สิบเมตรถ้วน ห้องน้ำที่นี่แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชายค่ะ ซ้ายขวา แล้วก็บริเวณหน้าห้องน้ำจะมีจุดล้างภาชนะค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจก ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งฝั่งผู้หญิงและผู้ชาย แล้วก็ห้องน้ำคนพิการกับผู้สูงอายุอยู่ตรงกลางค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะ ไปค่ะ ไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำฝั่งผู้หญิงก็มีอ่างล้างหน้าด้านหน้า สามอ่างค่ะ พร้อมกับกระจกบานใหญ่ ห้องน้ำที่นี่มีประตูปิดมิดชิดนะคะ ดีจังเลย เพราะว่ามันคงหันหน้าไปทางลานกางเต็นท์ด้วยแหละ ดีค่ะ ดูเจ้าหน้าที่เขาใส่ใจดี เข้าไปดูข้างด้านในกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องน้ำของลานนับดาวในอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ด้านนี้เป็นห้องสุขาค่ะ ฝั่งผู้หญิงมีทั้งหมดสี่ห้อง มาดูกัน โอ้ เป็นห้องสุขาแบบชักโครกนะคะ แล้วก็มีสายชำระให้ค่ะ สะอาดสะอ้านมากค่ะ ทุกห้องจะมีถังขยะด้วยนะ นี่ไง ดีจังเลยค่ะ ทั้งสี่ห้องเป็นแบบ อ๋อ เป็นสองห้องที่เป็นนั่งยองค่ะ แล้วก็สองห้องที่เป็นโถนั่งแบบชักโครกค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ซึ่งมีอยู่สี่ห้องเช่นเดียวกันค่ะ ห้องอาบน้ำเป็นแบบฝักบัวค่ะ แล้วก็มีราวสำหรับแขวนเสื้อผ้าให้ตรงนี้ ดูพื้นกันสะอาดสะอ้านมากค่ะ ห้องน้ำที่นี่เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ปิดมิดชิดดีด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ปิดมิดชิดดีมากๆ เยี่ยมไปเลย นี่ค่ะ บรรยากาศคร่าวๆของห้องน้ำ วันนี้บุ้งพารีวิวฝั่งผู้หญิง ฝั่งผู้ชายเข้าไม่ได้นะจ๊ะ มีไฟฟ้าค่ะ ให้ใช้ เปิดปิดได้ปกติ บริเวณด้านหน้าลานนับดาวนะคะ จะมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลยค่ะ จอดได้หลายสิบคันค่ะ จะเห็นทั่วๆเลย แล้วก็ด้านในสุดนู่น เราก็จะเห็นเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่เราไปจ่ายค่ากางเต็นท์แล้วก็สแตมป์ตาอุทยานมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ นี่คือบรรยากาศทั้งหมดของลานนับดาวค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ เป็นลานหญ้าค่ะ สามารถรองรับ เต็นท์ได้หลายหลังทีเดียวค่ะ มีทางเดินตลอดแนวเชื่อมถึงกันค่ะ เพื่อไปถึงห้องน้ำ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีโต๊ะด้วยนะคะ จะเป็นโต๊ะเก้าอี้แบบนี้ค่ะ วางเป็นจุดๆ เพื่อให้นั่งทานอาหารหรือว่านั่งเล่นรับลมได้ค่ะ ด้านในตรงนู้นเราจะเห็นมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปิดปรับปรุงค่ะ ยังไม่เปิดให้บริการ ก็จะมีเฉพาะห้องน้ำที่อยู่หน้าลาน ซึ่งอยู่ใกล้ๆเต็นท์บุ้งเท่านั้นที่เปิดให้บริการอยู่ค่ะ คาดว่าคงเป็นช่วงหน้าหนาวที่เป็น peak season ของ camper ค่ะ ถึงจะเริ่มเปิดค่ะ เดินมาอีกด้านของลานกางเต็นท์ค่ะ เราจะเจอจุดล้างภาชนะอีกจุดหนึ่งตรงนี้ แล้วก็เห็นโต๊ะยาวๆตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นที่สำหรับประกอบอาหารสำเร็จรูปและชงชากาแฟค่ะ งดประกอบอาหารที่มีกลิ่นและควันรบกวนผู้อื่น ก็คือเหมือนที่บุ้งแจ้งเมื่อต้นคลิปอะค่ะ ที่นี่เนี่ยห้ามประกอบอาหารทุกชนิดค่ะ สามารถทำได้แค่ต้มน้ำเพื่อชงชากาแฟหรือว่าอาหารสำเร็จรูปจำพวกมาม่าเท่านั้น ไม่สามารถแบบว่าหอบหิ้วอะไรมาทำตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีกลิ่นทริปนี้เราก็เลยมาแบบตัวเบา ไม่ต้องเตรียมของสดอะไรมาเลยค่ะ ด้านในลานก็จะมีเป็นระเบียงสำหรับชมวิวด้วยนะคะไปเดี๋ยวเผื่อขึ้นไปดู วันนี้เนี่ยเราจะเห็นธารน้ำซึ่งมาจากน้ำตกด้านบนค่ะ แต่ว่าธารน้ำบริเวณนี้ไม่มีทางลงนะคะ แล้วก็เล่นไม่ได้ด้วย เห็นป้ายไกลๆว่า น้ำลึกมาก ห้ามเล่นค่ะ แต่ว่าเหมาะมากกับการมานั่งชิลๆค่ะ ดูบรรยากาศถือมาม่ามาหนึ่งถ้วย แล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้อยู่ค่ะ มีเป็นเก้าอี้ นี่ ให้นั่งได้ด้วยค่ะ สบายๆ ตอนนี้บุ้งเดินเข้ามาภายในร้านค่ะ ก็จะมีนี่ไง ห้องน้ำที่บุ้งชี้ให้ดูจากด้านนอกเนาะ ก็คือตรงนี้เนี่ยปิดปรับปรุงอยู่ค่ะ ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ ถ้าใครชอบกางแบบใกล้ๆห้องน้ำก็ ที่ที่บุ้งกางเลยค่ะ นู่น เห็นไหม ใกล้ๆ ตรงนู้นเลยค่ะ ถึงจะใกล้ห้องน้ำค่ะ นี่เดินเข้ามาในร้านเราก็จะเจอนี่ค่ะ ที่ทิ้งขยะค่ะ ที่นี่จะมีที่ทิ้งขยะที่ถูกล้อมด้วยลูกกรงเอาไว้ค่ะ น่าจะเป็นการกันสุนัขค่ะ แล้วก็มี ที่ล้างภาชนะอยู่ด้านนี้ค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าลานที่นี่เนี่ยอยู่ติดริมถนนเลยนะคะ ถนนจะอยู่ด้านนอก เห็นปะ ก็จะมีเสียงรถเข้ามาค่ะ กลางคืนถ้าใครไม่ชอบเสียงรถวิวว้าววิวว้าวก็ไปกางด้านในค่ะ ข้างในไกลๆก็ได้อยู่เสียงเบาลงหน่อยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณกลางลานเลยค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ตอนแรกมาจอดรถปุ๊บเล็ง แหม ตรงนี้บรรยากาศดีสมรภูมิใช้ได้ มาดูใกล้ๆเนาะ รังมดทั้งนั้นเลยอ่ะ โดนมาแล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรังมดหรือรังปลวกด้วย คราวที่แล้วไปกางมาที่ลานเอกชนลานหนึ่ง เราก็ไม่รู้เนาะไปกางทับรังเขาเลยค่ะ ปรากฏว่าฟุตปรินท์เป็นรูจ้า ดีเจาะไม่ถึงเต็นท์ไม่งั้นงานเข้าแน่นอนค่ะ ระวังด้วยนะคะสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะลานนับดาวที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ต่อพ่วงใช้นะคะ แต่ว่าเราสามารถเอาอุปกรณ์ของเราเนี่ยไปฝากชาร์จได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวซึ่งอยู่ตรงหน้าลานนี่เองค่ะ ส่วนไฟฟ้าในลานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไฟทางเดินจะเปิดถึงสามทุ่มแต่ว่าไฟที่ห้องน้ำเนี่ยจะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นเราอยู่ใกล้ๆห้องน้ำก็สะดวกหน่อยค่ะ แต่ว่ามาที่นี่ก็อย่าลืมพกไฟฉายมาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากางไกลนิดนึงก็คงต้องพึ่งไฟฉาย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยที่อุทยานก็ค่อนข้างมืดพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขับรถออกไปหาอะไรทานตรงร้านค้าในอุทยานนี่แหละค่ะ จะซื้อกลับมาทานที่เต็นท์กันสำหรับมื้อเย็นวันนี้ ไปละ เดี๋ยวเขาปิด ร้านอาหารที่นี่เยอะแยะเลยค่ะ เป็นแถวยาวอยู่ข้างๆลานจอดรถด้านนอกค่ะ และที่นี่เนี่ยมีราคาของร้านอาหารด้วย มีราคากลางค่ะ อาหารตามสั่ง ยำต้มส้มตำ มีราคากลางที่เหมือนกันทุกร้านค่ะ ดีค่ะ เรารู้ราคาตั้งแต่ตรงนี้เลยก่อนจะเข้าร้านไหน บริเวณร้านอาหารของภายในน้ำตกนะคะ ก็จะมีอาหารจำพวกไก่ย่างส้มตำปลาเผา แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งให้เลือกหลากหลายค่ะ หลายร้านก็จะขายคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นทอด มีน้ำแข็งขนม แล้วก็น้ำอัดลมขายด้วยค่ะ นอกจากนั้นใครที่ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าสำหรับเล่นน้ำตกมาเนี่ย มีเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้า แล้วก็อุปกรณ์เล่นน้ำต่างๆด้วยนะคะ ก็ที่นี่ดีเลยค่ะ ราคาโอเคมากๆเลยสำหรับร้านค้าภายในอุทยานค่ะ ได้มาแล้วค่ะ มื้อเย็นวันนี้ ที่นี่มีน้ำแข็งขายด้วยนะคะ อันนี้กระติกของเราเอง น้องเขียวสะท้อนแสง ส่วนอาหารที่นี่ค่ะ เวลาเราซื้อเสร็จเนี่ย เขาจะให้มาเป็นตะกร้าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อาหารทุกอย่างเขาจะใส่กล่องพลาสติกมา ก็คือมีมัดจำค่าภาชนะอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งร้อยบาท แล้วพอเราเอาภาชนะไปคืนอ่ะ เขาจะคืนค่ามัดจำให้ค่ะ พอที่นี่เนี่ย ก็คืองดใช้โฟมค่ะ ดีค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเอาภาชนะของเราออกมาใช้ค่ะ สะดวกดีด้วย ไปทานข้าวเย็นกันค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาอาหารที่ซื้อมาใส่เนี่ยค่ะ ภาชนะที่ทางร้านแถมไม่ได้แถมนะ ให้ยืมมาที่พี่ที่ร้านขายอาหารแกบอกว่าปกติถ้าลูกค้าเข้าไปในน้ำตกอะค่ะ ก็จะให้เป็นลักษณะภาชนะแบบนี้แบบเดียวกันค่ะ จะได้นำกลับมาคืน เพราะอุทยานทุกที่ตอนนี้เนี่ยก็คือถือนโยบายคือปลอดโฟมค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ช่วยลดขยะให้โลกดูกรีนดี ก็มาเทใส่นี้เลย เดี๋ยวเราทานเสร็จเราก็เอาออกไปคืนเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาออกไปคืนพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ เราค่อยรับมัดจำคืน เพราะว่าร้านอาหารที่นี่เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่เช้าประมาณเจ็ดโมงถึงประมาณห้าโมงครึ่ง ก็คือหลังจากที่ลูกค้า walk in เขากลับกันไป ร้านก็ทยอยปิดไปค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตทานข้าวเย็นก่อน แล้วเข้านอนแล้ว พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เราต้องเคลื่อนย้ายสมบัติของเราออกมาที่จุดนี้ พื้นที่สำหรับประกอบอาหารสำเร็จรูป แล้วก็ชงชาและกาแฟค่ะ เราวันนี้ง่ายๆค่ะ ตามกฎของอุทยานก็คือห้ามทำอะไรหนักๆเนาะ ก็เลยต้มน้ำ แล้วก็สำหรับทำบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ ให้เด็กๆทานมื้อเช้า แล้วก็มีไข่นิดหน่อย เดี๋ยวกะว่าจะเอามาลวกใส่บะหมี่ด้วย จะได้มีอะไรขึ้นมานิดนึงค่ะ เมื่อคืนอากาศตอนหัวค่ำมีอบอ้าวนิดหน่อยค่ะ แอบร้อนๆ แต่ว่าพอกลางคืนมีฝนพรำๆ ก็โดยรวมนอนสบายค่ะ หลังฝนตกอากาศเย็นใช้ได้เลยค่ะ พื้นที่ลานก็จริงๆก็ไม่ได้เสียงดังนะคะ ตอนแรกคิดไว้ว่าอยู่ติดริมถนนนะ กลางคืนอาจจะเสียงดังหนวกหู แต่ก็ไม่เลยค่ะ นอนหลับสบายดีค่ะ พื้นที่ดี แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล พี่เจ้าหน้าที่เมื่อคืนเดินตรวจเรื่อยๆเลยค่ะ ดูปลอดภัยอบอุ่นดีค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่อุทยานนอนค้างที่นี่ทั้งคืนเลยค่ะ สำหรับไฟฟ้าก็ตามที่เพิ่งแจ้งไว้เมื่อวานนะคะ ก็ดึกๆหน่อยไฟสนามมีปิดค่ะ แต่ว่าไฟห้องน้ำเนี่ยเขาเปิดไว้ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกมากๆ มาเดี๋ยวเราต้มน้ำก่อนสำหรับเช้านี้จะได้ทานมื้อเช้ากันค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามีแพลนว่าจะไปเดินที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ ไปเดินดูบรรยากาศสวยๆของน้ำตกแต่ละชั้นกันค่ะ ตอนนี้สายแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลย ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เรามีตั๋วอุทยานเรียบร้อยแล้วจากที่จ่ายค่าอุทยานไปเมื่อวานค่ะ เดี๋ยวเรานำตั๋วที่จ่ายไปเมื่อวานมาด้วยนะคะ มายื่นตรงนี้เพื่อเข้าไปที่น้ำตกค่ะ วันนี้เราจะเดินดูน้ำตกตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่เจ็ดค่ะ ระยะทางรวมโดยประมาณที่ดูจากป้ายแนะนำด้านหน้าเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งกิโลหก หนึ่งพันหกร้อย เมตร โดยประมาณเดินวนเป็นวงกลมค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะพิชิตหนึ่งกิโลหกได้หรือไม่ไปเลย ตรงนี้คือชั้นที่หนึ่งค่ะ ชื่อของน้ำตกชั้นนี้ชื่อว่าก้านเหลืองค่ะ น้ำตกที่นี่จะตั้งชื่อตามต้นไม้ค่ะ อย่างต้นก้านเหลืองเนี่ยเขาก็จะบอกสรรพคุณประโยชน์ไปให้ แล้วก็ตั้งอยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกดอกให้เห็นอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวน้ำตกชั้นหนึ่งเนี่ยสามารถเล่นน้ำได้นะคะ น้ำดูจะลึกพอสมควรเลย เพราะมีเด็กๆกระโดดน้ำกันสนุกสนาน ส่วนด้านนู้นไกลๆเราจะเห็นชื่อน้ำตกเจ็ดสาวน้อยบนสะพานค่ะ ซึ่งสะพานตรงนั้นเป็นสะพานข้ามฟากไปอีกภาคหนึ่งเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ฝั่งสระบุรีซึ่งเป็นภาคกลาง ข้ามสะพานไปก็จะเป็นอีสานแล้วค่ะ ก็คือโคราชนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สองแล้วค่ะ ชั้นที่สองนี้ชื่อว่าจำปีสิรินธรค่ะ ตามชื่อต้นไม้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ บริเวณชั้นที่สองเนี่ยนั่งพักผ่อนได้นะคะ แต่ว่าห้ามเล่นน้ำค่ะ น้ำลึกมากเลย ตรงนี้คือน้ำตกชั้นที่สามค่ะ มีชื่อว่าชั้นลำพูป่าค่ะ ก็คงจะมีต้นลำพูป่าอยู่ตรงนี้อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ข้างๆเราจะเห็นป้ายที่เป็นป้ายตะกองด้วยก็คือกิ้งก่ายักษ์ที่จะอยู่บริเวณนี้ แต่เราพยายามมองยังหาไม่เจอเลยค่ะวันนี้ ถึงแล้วชั้นที่สี่ค่ะ ชั้นนี้มีชื่อว่ายางนาค่ะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงลูกเฮลิคอปเตอร์ที่หมุนตกลงมาเป็นพวงเหมือนใบเฮลิคอปเตอร์ค่ะ นั่นแหละค่ะลูกยางนาค่ะ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สี่เนี่ยเป็นชั้นที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำค่ะ เพราะว่าใกล้กับลานจอดรถแล้วก็ใกล้กับร้านค้าด้วยค่ะ ก็เลยคึกคักเป็นพิเศษค่ะสำหรับชั้นนี้ค่ะ ถึงน้ำตกชั้นที่ห้าแล้วค่ะ น้ำตกชั้นนี้ชื่อน้ำตกมะแฟน เป็นแฟนกับเรามะ ชั้นที่หกแล้วค่ะ ชั้นนี้ชื่อว่ามะฟอค่ะ อีกนิดเดียวชั้นเจ็ดอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ ถึงแล้วชั้นที่เจ็ดค่ะ ชั้นนี้ชื่อว่ามะเดื่ออุทุมพร ตลอดทางชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดของที่นี่น้ำตกจะเป็นชั้นเล็กๆอะค่ะห่างกันไม่มากแต่ว่าทุกชั้นน่ะก็จะมีเป็นแอ่งน้ำแต่ที่อนุญาตให้เล่นน้ำก็คือเฉพาะชั้นหนึ่งกับชั้นสี่นะคะ ชั้นอื่นน้ำลึกมากเลย แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยค่ะ ตอนนี้เราเดินมาจนสุดเส้นทางเดินของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วค่ะ เราเลยชั้นที่เจ็ดมานิดนึงก็จะเจอกับสะพานดงพญาเย็นสองค่ะ ซึ่งเป็นสะพานข้ามภาคระหว่างจังหวัดสระบุรีกับโคราชก็คือภาคกลางกับภาคอีสานนั่นเองค่ะ ผ่านตรงกลางก็คือลำน้ำมวกเหล็กที่มีน้ำตกเจ็ดสาวน้อยขั้นกลางค่ะ สวยงามมากๆสำหรับธรรมชาติที่นี่ ถ้าใครสนใจมากางเต็นท์ค้างแรมที่นี่ก็สามารถแวะมาได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้ำตกก็มีทั้งปีค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีน้ำเยอะแล้วเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆเลย มีร้านอาหารให้บริการเจ้าหน้าที่อุทยานก็น่ารักค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าที่เด็ดๆ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะ เรารอทุกคนอยู่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าไวๆนี้นะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ